สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้โบศรีจะมาแนะนำวัสดุ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก ระบบน้ำนิ่งกันนะคะ ซึ่งโบศรีขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยค่ะ คือมาบอกแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมได้จากการลงมือทำเอง ลองผิดลองถูกแล้วก็เก็บข้อมูลมาปรับใช้ให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของตนเองค่ะ สำหรับวัสดุและก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1 เมล็ดพันธุ์ค่ะ ควรเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะคะ ไม่เก่าเก็บ เพราะว่าจะมีผลต่อการเจริญเติบโตค่ะ ควรเลือกซื้อกับพ่อค้าหรือว่าคนที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะคะ ใหม่แล้วก็ ไม่เก่าเก็บค่ะ ผลผลิตก็จะงอกงามนะคะ ตามอายุของเขาค่ะสำหรับราคาที่จำหน่ายทั่วไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,000 เมล็ดก็จะอยู่ที่ 100 บาทค่ะ แล้วก็ 100 เมล็ดจะอยู่ที่ซองละ 20 บาทค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามกำลังค่ะ ถ้าปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูก กินในครัวเรือนก็ใช้แค่ซองละ 100 เมล็ดก็ได้นะคะ ก็เลือกซื้อได้ค่ะ เพราะว่าเมล็ดของเราก็จะได้ไม่เก่าค่ะ 2 กล่องโฟมค่ะ มี 2 ขนาดที่แนะนำให้เลือกใช้นะคะ คือแบบที่ 1 กล่องปลาแซลมอน ที่มีขนาดกว้าง 33 เซนติเมตร ยาว 77 เซนติเมตร แล้วก็สูง 17 เซนติเมตรค่ะ ใส่น้ำได้ประมาณ 40 ลิตรค่ะ ตอนซื้อมาชุดละ 5 กล่องนะคะ ราคารวมส่งแล้วก็จะตกอยู่ที่ 330 บาทค่ะ แบบที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกล่องกุ้งค่ะ ขนาดกว้าง 38 เซนติเมตร ยาว 53 เซนติเมตร แล้วก็สูง 19 เซนติเมตรค่ะ ใส่น้ำประมาณ 20 ลิตรค่ะ ตอนซื้อมาชุดละ 5 กล่องนะคะ รวมส่งแล้วก็ 220 บาทค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่กลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกทั่วไป หรือว่าในตลาดสดนะคะ อยู่ที่พวกร้านขายอาหารสดนะคะ ขายอาหารทะเลนะคะ ก็ลองถามดูนะคะ เพราะว่าแล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าที่เราซื้อในกลุ่มอีกด้วยนะคะ อาจจะตกแค่กล่องละ 20 บาท หรือ 30 บาทเองเท่านั้นค่ะ 3 ถุงขยะสีดำหรือพลาสติกปูบ่อค่ะ ใช้ในการปูรองกล่องนะคะ กันน้ำไม่ให้รั่วซึมค่ะ แล้วก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของกล่องของเราด้วยนะคะ เพราะว่ากล่องมือสองส่วนมากจะมีการเจาะรูที่ก้นกล่องนะคะ อาจจะทำให้น้ำรั่วออกได้ค่ะ จะมี 2 แบบที่แนะนำให้เลือกใช้นะคะ ก็คือแบบที่ 1 ใช้เป็นถุงขยะขนาด 30 คูณ 40 นิ้วนะคะ ถ้าตามร้านค้าทั่วไปก็จะตกอยู่ที่ห่อละประมาณ 40-50 บาทค่ะ จะมีทั้งหมด 10-12 ใบค่ะ หรือว่าซื้อที่แมคโครก็ได้ค่ะ ก็จะได้ปริมาณที่เยอะแล้วก็ราคาถูกลงด้วยค่ะ แบบที่2นะคะจะเป็นพลาสติกปูบ่อนะคะ ที่เขาขายกันเป็นม้วนนะคะ แล้วเราก็นำมาตัดเอาเองนะคะ ขนาดที่1คูณ1เมตรค่ะ ตอนนั้นซื้อมาขนาดกว้าง2เมตรนะคะ ยาว40หลาราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทนะคะ ตัวนี้ตัดใช้กับกล่องกุ้งนะคะ จะได้อยู่50กล่องพอดี แล้วก็ยังมีไว้ให้เหลือใช้อีกด้วยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบ2แบบนะคะ ก็คือถ้าใช้เป็นถุงขยะจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะบางแล้วก็เวลาถูกแดดถูกความร้อนมันก็จะกรอบแล้วก็ขาดง่ายค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นพลาสติกปูบ่อนะคะ ก็จะสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะคะ เมื่อเก็บผลผลิตเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาด แล้วก็ใช้ครั้งต่อๆไปได้อีกค่ะ 4 ฟองน้ำค่ะ จะมีแบบสำเร็จที่จำหน่ายอยู่แล้วนะคะ จะมี 96 ช่องนะคะ ต่อ 1 แผ่น ราคาต่อแผ่นก็จะตกอยู่ที่ 8-15 บาทค่ะ แล้วแต่ร้านที่เราซื้อนะคะ หรือจะใช้ฟองน้ำที่ใช้ในการก่อสร้างก็ได้ค่ะ เป็นแผ่นเล็กๆ แผ่นละ 5 บาทนะคะ แต่ว่าเราต้องมาตัดทำช่องเอาเองนะคะ ตัวนั้นก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อแบบเป็นสำเร็จมานะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลามาตัดเอาเองอีกนะคะ 5 ถ้วยปลูกค่ะ จะมี2แบบให้เลือกใช้นะคะ ก็คือแบบที่1 ถ้วยปลูกสีเขียวค่ะ ขนาด 1 ชุดนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 80 ถ้วยปลูกค่ะ ชุดละ 25-30 บาท ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้วยแบบนี้จะไม่ทนต่อแดดนะคะ จะเปราะแล้วก็แตกง่ายค่ะ แล้วก็แบบที่2นะคะ ถ้วยปลูกสีขาวค่ะ ขนาด 1 ชุดจะมีอยู่ 100 ถ้วยปลูกนะคะ ชุดละ 75 ถึง120 บาทนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกที่ทนทานแล้วก็แข็งแรงมากกว่านะคะ สามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งได้นะคะ เวลาเราเก็บผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ แปรงนะคะ หรือเป็นแปรงสีฟันก็ได้ค่ะง่ายๆนะคะ แล้วก็ถูวนๆรอบๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าแค่นี้ก็สามารถใช้ซ้ำได้ต่อได้เลยค่ะ 6 กล่องพลาสติกแล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นกล่องพลาสติกเล็กๆก็ได้นะคะ เอาไว้บ่มเมล็ดนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ เอาไว้รองตรงก้นกล่องนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะกลับเข้าไปดูได้นะคะ ใน คลิปก่อนๆที่โบสีได้ทำไว้นะคะ วิธีการ เพาะเมล็ดในกล่องพลาสติกค่ะ 7 ถาดเพาะเมล็ดค่ะ ถาดเพาะเอาไว้ใส่แผ่นฟองน้ำที่เราจะนำเมล็ดที่บ่มไว้ในกล่องพลาสติกนะคะ ที่แทงรากออกมาแล้วปักลงฟองน้ำตรงนี้ค่ะ 8 คีมหนีบค่ะ เอาไว้หนีบเมล็ดปักลงฟองน้ำนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นแหนบหรืออะไรก็ได้นะคะ ในการคีบเมล็ดลงฟองน้ำค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมใช้แบบนี้นะคะ มันก็จะง่ายมากกว่านะคะ อันนึงใช้แหวกฟองน้ำแล้วก็อันนึงก็ใช้คีบเมล็ดนะคะ ก็จะง่ายในการทำงานมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่โบสีได้ทำไว้นะคะ ในขั้นตอนของการปักเมล็ดลงฟองน้ำนะคะ 9 ปากกาวัดค่าน้ำปากกาวัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ยค่ะ เอาไว้สำหรับวัดค่า pH ของน้ำนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ใช้แหล่งน้ำไม่เหมือนกันค่ะ บางที่ใช้น้ำประปานะคะ ที่มีส่วนผสมของคลอรีนนะคะ หรือว่าน้ำบ่อบาดาลนะคะ จะมีค่า pH ของน้ำต่างกันนะคะ แล้วก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ แต่ว่าที่บ้านคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เป็นน้ำบาดาลนะคะ เหมือนทางฟาร์มของเราใช้นะคะ ก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เป็นปากกาวัดความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะ เพราะว่าทางฟาร์มก็ไม่ได้ใช้ปากกาวัดค่า pH อีกเลยนะคะ เพราะว่าก็ใช้แต่ตัวนี้เลยนะคะ เรามือใหม่นะคะ ก็ควรจะมีพกติดไว้ที่ฟาร์มเลยนะคะ เพราะว่า เวลาผักเรามีปัญหานะคะ อาจจะเป็นที่ปุ๋ย ของเราก็ได้นะคะ อาจจะผสมเข้มข้นเกินไปหรือว่าผสม ปุ๋ยไม่เพียงพออย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าปริมาณความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะ จะอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 นะคะ จะพอดีในการปลูกผัก พวกผักสลัดนะคะ 10 อุปกรณ์เจาะกล่องโฟมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะคะ ตัวนี้ซื้อมาอยู่อันละ 40 บาทค่ะ ก่อนจะใช้นะคะ เราก็เอานำไปลนไฟก่อนนะคะ ให้มันร้อนแล้วก็เอานำมานาบใส่กับแผ่นโฟมของเราค่ะ ส่วนคุณผู้ชมจะใช้เป็นอย่างอื่นนะคะ ในการเจาะก็ได้ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC นะคะ หรือว่า สว่านนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นหัวเจาะโฮซอก็ได้ค่ะ 11 ปุ๋ยหรือธาตุอาหาร A ธาตุอาหาร B ค่ะ จะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ คือแยกเป็นปุ๋ย A ที่มีลักษณะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ส่วนปุ๋ย B จะมีลักษณะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะคะ แล้วแต่ทางสูตรของร้านค่ะ ร้านทั่วไปก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าจะซื้อเป็นแบบแห้งมาผสมเอาเอง หรือว่าเป็นแบบน้ำมาใช้ได้เลยค่ะ ก็จะสะดวกกว่านะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ซื้อแบบแห้งมาผสมเอาเองนะคะ ทางร้านก็จะมีวิธีผสมมาให้ด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูวิดีโอที่ทางช่องเราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ อัตราส่วนของการใช้ปุ๋ยของแต่ละสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องถามทางร้านค้าที่เราซื้อมาค่ะ ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ ส่วนทางฟาร์มนะคะ ผู้จำหน่ายนะคะ แนะนำให้ใช้อัตราส่วน 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ตลอดการปลูกค่ะ ถ้าแบบน้ำพร้อมใช้งานเลยนะคะ เปรียบเทียบขนาด 1 ลิตรก็คือปุ๋ย A 1 ลิตร ปุ๋ย B 1 ลิตร ก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบแห้งขนาด 1 ลิตร ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 70 บาทขึ้นไปค่ะ ราคาที่พูดมานี้นะคะ ก็แล้วแต่ร้านค้านะคะ แล้วแต่ผู้จำหน่ายนะคะ ราคาอาจจะไม่ตายตัวนะคะ ที่ทางฟาร์มของเราใช้ก็คือเป็นแบบแห้งนะคะ เอามาผสมเอาเองนะคะ ชุดละขนาด 5 ลิตรค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 250 บาทถึง 300 บาทค่ะ ถังที่ใช้เก็บปุ๋ยนะคะ แนะนำให้เป็นสีทึบนะคะ หรือสีดำไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถังใสหรือถังสีขาวเราก็ต้องเก็บไว้ในที่พ้นแสงนะคะ ไม่เช่นนั้นปุ๋ยของเราก็จะเริ่มตกตะกอนนะคะ ประสิทธิภาพก็จะลดลงนะคะ ตัวที่เราเอามาให้ดูตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขวดแบบขวดน้ำอัดลมแบบใสนะคะ เวลาเราเก็บเราก็เก็บเข้าในที่มืดนะคะ ก็จะเป็นการถนอมปุ๋ยของเรานะคะ ไว้ได้นะคะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ มาจากการนำแร่ธาตุแล้วก็วัตถุดิบที่อยู่ในดินนะคะ มาแยกผสมแล้วก็ทำปฏิกิริยากัน ให้มีสูตรเคมีเหมือนกับปุ๋ยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะพิจารณาเอาเองได้เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ 12 นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ เป็นตะกร้อมือนะคะ ที่เอาไว้ผสมปุ๋ยในกล่องนะคะ ตอนที่เราจะปลูกผักของเราค่ะ ตัวนี้ก็ไปเจอที่ร้าน ขายทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ตัวนี้ซื้อมา 100 บาทนะคะ ก็คือใช้ได้ดีเลยนะคะ เป็นตะกร้อมือผสมอาหารค่ะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้เป็นอย่างอื่นคนก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ควรให้มีปลายที่แหลมคมนะคะ เพราะว่าจะไปทิ่มเอาถุงพลาสติกของเราให้มันขาดได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไซลิงนะคะ ที่เอาไว้ใช้ ดูดเอาปุ๋ยขึ้นมาค่ะ ก็จะง่ายต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่ามีสเกลนะคะ บอกมิลลิลิตรไว้อยู่นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นถ้วยตวงที่มีสเกลด้านข้างถ้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะ ใช้งานง่ายมากกว่านะคะ จากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ ว่าโบศรีไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรในเรื่องนี้นะคะ แต่ก็พอที่จะเป็นแนวทางนะคะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องการที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของตนเอง และก็ความเหมาะสมนะคะ ในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ